ครับ หลายคนเนี่ยไม่อยากมีความทุกข์ แล้วเราสามารถสังเกตลักษณะคนมีความทุกข์ได้ยังไงบ้างครับ
คนทุกข์ง่ายสุขยากนะ
ครับ
หนึ่งคนไม่รู้สึกตัว
อืม
พอเราไม่รู้สึกตัวเนี่ยความคิดมันผุดขึ้นมาในหัวก็คิดตามมันไป
ครับ
มันฟุ้งขึ้นมาก็ฟุ้งตามมันไปใครด่าใครว่าหรือตัวเองทำอะไรไม่ได้ดังใจก็หลุดเข้าไปในโลกของความคิด
ครับ ครับ
ความคิดพาคิดพาพูดพาทำไม่รู้สึกตัว
ครับ
ก็เลยโดยสารเข้าไปในขบวนรถไฟสายความคิด
ครับ
ตรงนี้แหละทุกข์เพราะความคิดทั้งคืนทั้งวัน
ครับ
ดังนั้นลักษณะที่หนึ่งนะคนมีความทุกข์ก็คือคนที่ไม่รู้เท่าทันความคิดของตัวเอง
ครับ
แล้วตกลงไปในหลุมดำของความคิดโดยไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว
ครับ อืม
ประการที่สองก็คือคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง
ครับ
ชนิดที่เรียกว่าโลกต้องหมุนตามฉัน
ครับ
ทำอะไรอะไรเนี่ยอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตาม control ของตัวเอง
ครับ
พอมันไม่เป็นไปตามความต้องการของตัวเองก็เลยทุกข์ตรมข่มไหม
อืม
อยากจะดลบันดาลประทานพรให้โลกทั้งโลกเนี่ยหมุนตามตัวเอง
ครับ
พอตรงไหนมันไม่หมุนตามตัวเองเท่านั้นแหละทุกทันที
ครับ
เห็นไหม
อืม
แล้วลักษณะที่สามก็คือคนที่มองว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ
ครับ
อยู่ตรงไหนถ้าสปอตไลท์ไม่ฉายจับ
อืม
อยู่ตรงไหนถ้าไม่มีใครให้ความสำคัญ
ครับ
เท่านั้นเองก็ทุกข์กันได้ง่ายๆเลย
ครับ
คนอย่างนี้เราเรียกอย่างหนึ่งว่าคนตำบลกระสุนตก
ครับ
คือพอเราคิดว่าเราเป็นคนสำคัญอีโก้หรืออัตตามันใหญ่มาก
ครับ
ใครแตะนิดต้องหน่อยก็แอนอกออกไปรับหมด
อืม
มันจึงทุกข์ได้ง่ายๆกระสุนที่เขายิงเฉียดไปเฉียดมาเขาไม่ได้ยิงใส่ตัวเองสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ก็แอนอกรับก็เลยทุกข์กันง่ายๆเลย
ครับ
นี่ลักษณะสามประการของคนที่ทุกข์ง่ายและสุขยาก
อืม
สรุปสั้นๆนะว่าตามพระอาจารย์
ครับ
หนึ่งคนไม่รู้ทันความคิด
หนึ่งคนไม่รู้ทันความคิด
สองคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก
สองคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก
และสามคนที่อยากให้คนอื่นเห็นว่าตนเป็นคนสำคัญ
สามคนที่อยากให้คนอื่นเห็นว่าตนเป็นคนสำคัญ
ใครมีลักษณะสามประการนี้คนนั้นเป็นคนทุกข์ง่ายและสุขยาก
ครับ